touronthai Channel สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าตอนนี้เราพบกันกับ YouTube ท่องเที่ยว Channel touronthai พามาเที่ยวชัยภูมิที่นี่ก็คือ วัดศิลาอาสน์ หรือว่าภูพระนะครับผมผมจะพาไปดู ว่าบนนั้นเขามีอะไรนะครับเหตุใดจึง เรียกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่น่าเที่ยวในจังหวัดที่ถูกเลือก มาแนะนำโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไปครับ นี่ครับ ที่เห็นเป็นวิหารกำลังสร้างอยู่นี่นะฮะ ข้างในก็จะมีพระเจ้าองค์ตื้ออยู่ ทำให้วันนี้มีคนมาดูหนาตาเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าพ่อองค์ตื้อนะครับ พาไปไหว้เจ้าพ่อองค์ตื้อกันแล้วดูประวัติของวัดศิลาอาสน์นิดนึงก็ได้นะครับที่นี่เรียกว่าภูพระ ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเสียวอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ สร้างมาประมาณปีสองสี่แปดสามเป็นที่ตั้งของแหล่งโบราณคดีประเภทประติมากรรมสลักหิน ประติมากรรมที่ว่านั้นก็มีอายุมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบแปดถึงสิบเก้าก็ถือว่าเก่าแก่มากแล้วนะครับผม ภาพสลักเป็นภาพนูนสูงบนเพิงหินรูปดอกเห็ดสองเพิง จะมีพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิเพชรนะครับรอบโคนหินแปดองค์ เป็นปางสมาธิห้าองค์ปางมารวิชัยสององค์ อีกเพิงหนึ่งนะครับสลักเป็นพระพุทธรูปนั่งเหมือนกันนะครับนั่งขัดสมาธิพระหัตถ์ขวาวางบนพระเพลา พระหัตถ์ซ้ายวางพาดที่พระพระชงปางมารวิชัย ขนาดใหญ่กว่าพระพุทธรูปของเพิงแรก หน้าตักพระไม่ใช่เล็กครับห้าฟุต สูงเจ็ดฟุต มีหนึ่งองค์บนเศียรมีเกศมาลาเป็นตุ่มเล็กๆเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปสลักหินเก่าแก่มากนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแต่ไสเนาะครับ
โอ้มาแต่มันชัยภูมิจ้ะ
เป็นคนชาวชัยภูมิ คือคือมาเฮ็ดบุญวันนี้ครับมีมีความ รู้สึกจะ จังใด ศรัทธาเป็นจังใดมาจังใด
ศรัทธาค่ะ
ศรัทธากษัตริย์มาด้วยความศรัทธา
อันจากศรัทธา
อยู่อยู่วัดนี่มีมีหยังแน่ครับแม่
กับ
มีมีตำนานองค์
เพิ่นจะ
องค์ตื้อนี่บ่
พ่อองค์ตื้อนะจ้ะเพิ่น
นี่ละพระเจ้าองค์คือนี่ละ
พระเจ้าองค์ตื้อนะ
เป็น
บ่
เพิ่นจะ
เป็นครูบาอาจารย์
แล้วนี่มาน้ำกันเบิดบ่ครับ
จ้าจ้ามาเพราะว่ามีครูบา
มาจุดประสงค์เดียวกันหมดแล้วครับ
แล้วเป็นหลวงพ่อ เรามาพาไหว้เรามาพาไหว้
อ๋อครูบามาเป็นหลวงพ่ออยู่นี่บอกครับ
จ้ามาพา มาเป็นหลวงพ่อมานั่นน่ะเรากำลังมานั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะหลวงพ่อ
โอ้หลวงพ่อกำลังมา
นั่นละ จ้านี่ละเรามาพา พาเฮ็ดมาพาไหว้พ่อองค์ตื้อนี่ละมาย้ำเราเป็นเจ้าอาวาสวัดม่วง
ครับผม อ๋อ อ๋อ เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองม่วงนะครับ แต่ว่าท่านเนี่ยจะพาศิษย์มา ทำพิธีการนมัสการนะครับ พระเจ้าองค์ตื้อ